และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณเล่นอาญา
ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน ไปให้สุดเลยเพื่อน กูฝากชีวิตไว้กับมึงด้วย ไปเลยเพื่อน เอาเย่
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณเล่นเอลสู แตก และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณว้าร์ปกำลังจะกลับบ้าน เออโอ้ยเหนื่อยทั้งวันเลย กลับบ้านอยากปลอดภัย เอ้ย ถึงบอกอ้า และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณบอกว่าไม่กลัว ulti อิลูเมีย
โอ้บอกมันมาเหอะ ulti อิลูเมียน่ะเคยกลัวด้วยล่ะ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเล่นเกมแพ้ทั้งวัน แม่งเอ้ย โอ้อยากตายเหลือเกินเและนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลากำลังจะกดเข้าเกมแต่งานยังไม่ส่ง และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาที่คุณกำลังจะ flicker หนี และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณเล่นกากแต่ไม่อยากเป็นตัวถ่วงเพื่อน
มาเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยกูช่วยเพื่อนกูช่วยทีมเองอ่ะ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณเจอคู่ต่อสู้ในพงหญ้า
เฮ้ยมาดิสัตว์ไอ้ มาดิมาดิแอบอยู่แอบอยู่อย่าแอบอย่าแอบอย่าแอบ เย้
และนี่ก็คือความรู้สึกของพวกผู้ชายหน้าหม้อได้เห็นผู้หญิงอยู่ในทีม และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคนสุดท้ายที่เล่น support ดันเลือกฟลอเรนติโนมา และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อต้นเกมคุณเล่นอย่างกากแต่ท้ายเกมคุณแบกทีม และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณเล่นนาคอสโชว์สาวแต่เสือกกาก และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณเล่นคิวกอสแล้วคุณเปิด ulti และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อกำลังจะชนะแล้วเกมเสือกพลิก
โอ้ยชิวจิว easy โอ้โห
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณขอเงินแม่เติมเกม เอาไป และนี่ก็คือมือถือของคุณเมื่อเวลาเครื่องรวน และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณเล่นอ้อยแล้วเกาะสลิงไม่ถูก